สวัสดีครับพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิต เมืองอาจ ชาแนล นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้วัตถุดิบมาก็เป็นปลาค่อแห้งครับ มาสิต้มโค้งครับ มาสิต้มโค้งกินครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ให้แม่บ้านนะครับ คนเฮ็ดครับ ครับ รอชมต่อไปนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นก็สิตำเครื่องครับ มีตะไคร้ ต้นหัวหอม ตำเครื่องครับพี่น้อง บักพริก พริกขี้หนู มาสิต้มโค้งครับพี่น้อง มื้อนี้ต้มโค้งปลาแห้ง ปลาค่อครับ ค่อตัวใหญ่อยู่ครับ ตำเครื่องได้แล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็สิหั่นปลาสัก เป็นชิ้นสักชิ้นสองชิ้นนะครับ ถ้าปลาแห้งก็หั่นยากแน่อยู่ดอกพี่น้อง น้ำก็เดือดแล้วครับ น้ำต้มก็เดือดแล้วครับพี่น้อง เอาเครื่องลงครับพี่น้อง
ปลาใส่เลย
เอาปลาลงเลยครับพี่น้อง
แบบบ้านนอกบ้านนอกเฮาจังซี่ล่ะ
เฮ็ดแบบบ้านนอกเฮาเหรอครับพี่น้อง เฮ็ด
ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงเลยพี่น้อง เพราะปลามันก็ ปลาสุกแล้ว แต่ว่าเฮาต้มให้มันเปื่อยจักหน่อยครับพี่น้อง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ชูรสครับพี่น้อง ผงนัว เอารสดีใส่นำพี่น้อง
เกลือจักหน่อย
เกลือจักหน่อยพี่น้อง
ปิดฝาไป จักคราวหนึ่ง
พี่น้องเดือดแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว หน้าตาเป็นอะไรพี่น้องเป็นแต่ เขาวัดได้บ่ไป <laughs> นี่ได้บ่พี่น้อง กินเองเฮ็ดกินแบบ บ่มีสูตรหรอกครับพี่น้องเฮ็ดกินแบบ
บ้านนอก
บ้านนอกเฮานี่แหละครับกินแบบ เดี๋ยวมันอีกหน่อยก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องสุกแล้วครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันนะพี่น้องมื้อนี้ ต้มโค้งครับ เป็นไงครับหน้าตาครับ คือบ่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงกินข้าวนำกันนะครับข้าวแลงครับพี่น้อง ครับผมน้อง มาเด้อครับกินข้าวแลงนำกัน ตักแล้วครับพี่น้องตักสวยแล้วครับ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮานะครับกินกันสองคนนะครับ ก็ได้ เสริมปรุงแต่งหยังนะครับ ครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับกินข้าวแลงครับนี่ ต้มโค้งครับมี พริกกะปิ หน่อไม้ต้ม ไข่ทอดครับไข่เจียวครับพี่น้องมามาครับ เดินกันครับ สวัสดีครับมาครับพี่น้องมา กินข้าวนำกันครับกินข้าวแลงครับพี่น้องมา นี่ครับสองตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง เปรี้ยวดีมั้ย พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ชิตเมืองอาจนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในคลิปต่อไปนะพี่น้อง ฝากพี่น้องด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับชิต เมืองอาจ ชาแนล ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ